ทริปนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยวนาริตะคามิโคจิฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่นกันครับ ครั้งนี้ผมมากับทัวร์เหมือนเดิม แถมได้ราคาโปรมาด้วยนะครับ ในราคา 19,999 บาท ทิปไกด์ 2,000 บาท ครั้งนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะจะได้ไปเที่ยวคามิโคจิ ผมได้ยินชื่อเสียงที่นี่มานานแล้ว มีธรรมชาติที่สวยงาม ผมอยากลองไปสัมผัสสักครั้ง เรามากับสายการบิน Air Asia X ลำใหญ่นั่งสบายดีครับ ไฟล์บินจากสนามบินดอนเมืองตอนเที่ยงคืน บินมาถึงสนามบินนาริตะตอน 8 โมงเช้า เราผ่านตม.ญี่ปุ่นกันเข้ามาแบบสบายๆ แล้วมารอรับกระเป๋าที่สายพาน จากนั้นคณะทัวร์พาเราขึ้นรถบัสเดินทางอีกชั่วโมงครึ่งไปเที่ยวโปรแกรมแรกวัดอาซากุสะ ถึงแล้วครับวัดอาซากุสะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษคึกคักดีครับ เราข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามวัด ถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อย คนน้อยดีครับ พอถ่ายรูปเสร็จข้ามถนนเข้าไปในวัดกันดีกว่า พอผ่านโคมแดงเข้ามาจะเจอถนนนากามิเซโดริ เป็นถนนทางเดินเข้าวัดเซนโซจิ มีร้านของฝาก ร้านอาหาร เครื่องดื่มของทานเล่น แวะชิมแวะช้อปปิ้งก่อนเข้าไปไหว้ขอพรในวัดได้เลยครับ เจดีย์ 5 ชั้น และมีโคมแดงขนาดใหญ่ที่ประตูทางเข้า เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยว มีเลอผมจะพลาด ตามธรรมเนียมปฏิบัติเราต้องล้างมือ ถือเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ที่รูปปั้นเทพเจ้าแห่งลมก่อนเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มาถึงจุดไฮไลท์เลยครับตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก หามุมถ่ายรูปยากนิดนึงครับผม ไหว้พระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับผม คณะทัวร์ให้เวลาเราอยู่ที่นี่ 2 ชั่วโมง เราเลือกเดินเล่นรอบๆวัดเซนโซจิ และหามื้อกลางวันทาน มื้อนี้อิสระนะครับ โน่กลางวันกินอะไรเนี่ย
ราเมง
บรรยากาศดูดีอยู่นะ ยังไงพี่หนู
อร่อย อร่อยเลย
คามูคุระราเมง ผมว่าเส้นราเมงเขาเล็กเหนียวนุ่มน้ำซุปใสรสชาติกลมกล่อมเบาๆโรยหน้าด้วยผักกาดและหมูชาชูอร่อยจริงๆครับ มาต่อด้วยของหวานกันดีกว่าครับ
เค้กสตรอเบอรี่ โอเค น่ารักอ่ะ
ถึงเวลานัดหมายคณะทัวร์พาเราขึ้นรถบัสเดินทางต่ออีก3ชั่วโมงไปเมืองมัตสึโมโตะ ระหว่างทางแวะจุดพักรถ1ครั้งเข้าห้องน้ำแวะซื้อขนมตุนไว้ทานเล่นๆบนรถได้เลยครับ เดินทางกันต่อพอถึงเมืองมัตสึโมโตะก่อนเข้าโรงแรมคณะทัวร์จะพาเราเข้าอิออนมอลล์ให้เวลาอยู่ที่นี่ชั่วโมงครึ่งที่นี่มีซูเปอร์และร้านช้อปปิ้งและทัวร์จะให้เราทานมื้อเย็นที่นี่เลยก่อนเข้าโรงแรมมื้อนี้อิสระมื้อเย็นนะครับ ถึงแล้วครับโรงแรมที่พักของเราคืนนี้โรงแรมก็เป็นมาตรฐานของโรงแรมญี่ปุ่นคืนนี้นอนหลับสบายเลยครับ วันนี้เราตื่นกันแต่เช้าไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมกันดีกว่าครับ
17 องศา อีหนูเย็นไหม17 องศา
เช้าเช้าแบบนี้ผมชอบมากเลยครับเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นยังไงก็ของกินเยอะดี
ของที่คุ้นเคย สตาร์ เก่งอ่ะ
เป็นไงบ้างพี่หนู
บลูเบอร์รี่อร่อยสุด
อะไรนี่รสชาติอะไร
บลูเบอร์รี่กล้วยอ่ะ
อะไรรสชาติเป็นไง
มันก็บลูเบอร์รี่กับกล้วย อ่ะ
สมูทตี้นะมาเนี่ยต้องกินนะมันกินแล้วมันสดชื่นดี
แนะนำเลยครับสมูทตี้ที่เซเว่นอร่อยสดชื่นเสียดายเซเว่นที่บ้านเราไม่มี
พี่หนูโรงแรมเป็นไงบ้าง
น้ำแรงมาก อากาศดีเงียบสงบ
ห้องก็มาตรฐานญี่ปุ่นนะ
ตามนั้นจ้า
อำนวยความสะดวกครบ
พอได้เวลาเราไปทานบุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมอาหารน่าทานดีครับ
มาญี่ปุ่นนะครับอย่าลืมกินนัตโตะ รถยังไม่ออกเลยพี่หนู รถยังไม่ออกเลยขนมหมดแล้ว
ถึงเวลา 8 โมงเช้าเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเดินทางอีก10 นาทีไปสถานที่ท่องเที่ยวแรกของวันนี้ ถึงแล้วครับปราสาทมัตสึโมโตะหรือปราสาทอีกาดำแห่งนากาโนะบรรยากาศเงียบสงบมีทั้งคนท้องถิ่นและชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมตัวปราสาทดูยิ่งใหญ่มีมนต์ขลังจุดถ่ายรูปปราสาทกับสะพานสีแดงสวยงามมากๆเลยครับ เสียดายไม่มีเวลาเข้าไปชมด้านในปราสาทคณะทัวร์ให้เรามาถ่ายรูปเช็คอินอยู่ด้านนอก ถึงเวลาเดินทางกันต่อนั่งรถอีกชั่วโมงหนึ่งไปไฮไลท์ของวันนี้คามิโคจิผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ ระหว่างทางนี่สิครับธรรมชาติสวยงามมากๆผมนั่งมองเพลินตลอดทาง รถวิ่งไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆพอยิ่งใกล้ถึงคามิโคจิเราจะเห็นวิวเทือกเขาเจแปนแอลสวยงามประทับใจจริงๆเลยครับ
คนที่มา trekking เขาจะเริ่มกัน
พอลงจากรถบัสเราเดินต่อประมาณอีก300 เมตรเข้าไปเที่ยวชมอุทยานกันครับ
ไงพี่โน
ธรรมชาติเขียวชอุ่มสดชื่นจริงๆเลยครับ คณะทัวร์จะปล่อยให้เราอิสระอยู่ที่นี่2 ชั่วโมงและอิสระอาหารกลางวันนะครับ footage ช่วงนี้ผมปล่อยยาวๆอยากเก็บบรรยากาศไว้ให้มากที่สุดสวยงามมากๆเลยครับ อุทยานในหุบเขาเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากเลยครับ อากาศค่อนข้างเย็นมีฝนตกเล็กน้อยบรรยากาศดีเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยครับแต่ผมไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
น้ำเย็นไหม
เราเดินมาถึงสะพานกัปปะวิวสวยเห็นเทือกเขาเจแปนแอลจุดนี้มีร้านอาหารร้านของฝากให้บริการนะครับ
พี่โหนคามิโคจิเป็นไงมั่ง
สวยมาก สวยตะโกน อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้ เหมือนคีรีวงบ้านเราเลย
คุณหนูก็ตลกตลอดนะครับอย่าถือสาครับน่ารักดีผมชอบ <laughs> ตรงสะพานกัปปะจะมีคาเฟ่ทอยซิ่งคามิโคจิเขาว่ามาที่นี่ต้องลองพายแอปเปิลเราไปลองกันดีกว่าครับ
อะไรพี่โหน
ซอฟต์ครีม แอปเปิ้ล
signature เลยเหรอเนี่ยพายแอปเปิลเนี่ย ลองชิมดิ
หน้าตาปลื้มปริ่มมากๆนี่แหละครับความสุขของคุณหนู
เขาว่ามาคามิโคจิต้องลองพายแอปเปิล
อืม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
พอเติมพลังกันแล้วเราเดินมาชมสะพานกัปปะกันต่อเป็นสะพานแขวนขนาดเล็กสร้างจากไม้โด่งดังขึ้นมาจากวิวเทือกเขาเจแปนแอลเป็นฉากหลังสวยงามมากๆเลยครับ ถึงเวลานัดหมายเราเดินทางอีก2 ชั่วโมงไปสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป ถึงแล้วครับจุดชมวิวทะเลสาบสุวะทะเลสาบขนาดใหญ่บรรยากาศดีจริงๆเลยครับ ที่นี่เป็น service area ขนาดใหญ่อยู่ติดทะเลสาบสุวะมีทุกอย่างเลยครับร้านของกินของฝากสะอาดเป็นระเบียบแถมวิวดีงามมากเลยครับ
มัทฉะลาเต้ jumbo cut
อือหือเอาชิมดิ
230 เยน มาดูนี่ดูนิดนึง โอ้โหดูเขาลอกเลย
ถึงเวลานัดหมายเราเดินทางอีก2ชั่วโมงเข้าที่พักกันครับ ถึงโรงแรมแล้วครับ Fujisan Garden โฮเทล
พี่หนูห้องเป็นไง
โอ้ใหญ่ไป
นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับที่เจอโรงแรมที่ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนี้สะดวกสบายสุดๆเลยครับ ส่วนห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งและโถสุขภัณฑ์ดีงามมากเลยครับ ก่อนถึงอาหารเย็นมีเวลาเหลือนิดหน่อยเราเลือกไปเดินเล่นหน้าโรงแรมกันดีกว่าครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ต้องใช้ทุกนาทีให้คุ้มค่า
พี่หนูเป็นไงมั่ง
อากาศดีดี
บรรยากาศดีหน้าโรงแรม
มีหงส์ด้วยมีหงส์เนี่ย
ถึงเวลาอาหารเย็นวันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับมีให้เลือกหลากหลายอร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของทอดเต้าหู้ทรงเครื่องซุปมิโซะโดยเฉพาะชาบูน้ำดำนะครับอร่อยมากเลย
พี่หนูเป็นไง
มีข้าวปั้นด้วย
แต่ทีเด็ดเลยครับบุฟเฟ่ขาปูยักษ์ขาปูเสิร์ฟไม่อั้นเสิร์ฟไวเสิร์ฟตลอดเนื้อปูหวานเจี๊ยบยิ่งได้ขาใหญ่ๆนะครับเนื้อแน่นๆนี่ยิ่งอร่อยเลย
พี่หนูเป็นไง
ยังไม่ได้ test เลย เดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะ
วันนี้ตื่นกันแต่เช้าผมมีความตั้งใจจะไปเก็บบรรยากาศหน้าโรงแรมแต่น้องฝนก็มาปลุกเรากันแต่เช้าเลยครับ
เป็นไงพี่หนู <laughs>
ฝนตกแบบนี้จริงๆแล้วก็รู้สึกนอยหน่อยๆนะครับแต่มาคิดดูอีกทีนึงผมว่าแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสดชื่นเย็นสบายฟินไปอีกแบบนะครับ
พี่หนูเป็นไง
ถ้าฝนไม่ตกจะดีกว่านี้ธรรมชาติสุข
มาหน้าฝนก็แบบนี้แหละครับเราจะเจอธรรมชาติที่สวยงามเขียวชอุ่มถ้าผมอยู่ที่นี่นะต้องได้มาวิ่งออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำแน่ๆหิวแล้วล่ะไปทานบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าของโรงแรมกันดีกว่าครับ
เป็นไงพี่หนู
อุด้ง โอเค
ถึงเวลา 8 โมงเช้าเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม วันนี้เป็นวันตามหาฟูจิซัง ซึ่งผมไม่เคยเห็นชัดๆสักครั้ง แต่ดูน้องฝนสิ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ จะได้เจอหรือเปล่า
เราอาจจะเห็นก็ได้นะฝั่งนู้นนะ ชีวิตอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ กับภูเขาไฟฟูจิเนี่ยค่ะ เราต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะ
ตามโปรแกรมทัวร์แล้ว วันนี้เราต้องไปดูเทศกาลชิบะซากุระ แต่ดอกชิบะซากุระโรยหมดแล้ว น้องไกด์เลยขอเปลี่ยนแผนไปดูทุ่งดอกเนโมฟิล่า ซึ่งน่าจะสวยกว่า ถึงแล้วครับสวนโออิชิ จุดนี้เราสามารถชมความงามของเนโมฟิล่าและภูเขาไฟฟูจิได้ แถมวิวทะเลสาบคาวาคุจิโกะด้วยนะครับ เราอยู่ที่นี่กันเกือบ 2 ชั่วโมง เสียดายมากเลยครับ วันนี้เมฆเยอะมาก ฟูจิซังขี้อายจึงซ่อนอยู่ในเมฆ ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ายังมี ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราที่จะได้เห็นฟูจิซังเต็มๆ จากนั้นเราจะเดินทางต่ออีก 10 นาทีไปเรียนพิธีชงชาแบบญี่ปุ่นกันครับ โดยจะมีเซนเซมาสอนให้ความรู้พิธีชงชานะครับ หลังตึกชิกิโดที่เรียนชงชา วิวที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเห็นฟูจิซังด้วย แถมเมฆเริ่มลอยหายไปจากฟูจิซัง เท่ากับว่าฟูจิซังของผมครั้งนี้ลุงใส่หมวกและหวีผมเป๋ด้วยนะครับ แค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูกจริงๆครับ จากนั้นเราเดินทางอีก 15 นาที คณะทัวร์พาเราไปทานอาหารกลางวัน แต่ระหว่างทางนี่สิครับ มีวิวฟูจิซังให้ลุ้นชมตลอดทาง
จอดไปแล้ว
สมก็เป็นสัญลักษณ์แห่งญี่ปุ่น งดงามยิ่งใหญ่ ผมประทับใจสุดๆไปเลยครับ ถึงแล้วครับ ร้านอาหารกลางวัน เป็นร้านยากินิคุ คนมีชื่อเสียงมาทานเยอะเลยครับ ร้านนี้ต่างจากร้านทั่วไปตรงเตาย่างเป็นแผ่นหินภูเขาไฟ ไม่ใช่ตะแกรงเหล็ก ย่างหมูอร่อยเลยครับ พี่หนูเป็นไงมั่งอร่อยไหม
อร่อยหมูน้องอยู่ไหน
ทุกอย่างไม่สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่แล้วครับคุณหนู <laughs> จากนั้นเราเดินทางอีก 2 ชั่วโมงเข้าโตเกียว คณะทัวร์จะปล่อยให้เราช้อปปิ้งอยู่ที่ชินจูกุ 2 ชั่วโมง สำหรับชินจูกุแล้ว เวลา 2 ชั่วโมงไม่พอจริงๆครับ เพราะที่นี่มีทั้งห้างสรรพสินค้าแฟชั่น แหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ ร้านของกินของฝาก เดินเพลินเวลาไม่พอจริงๆเลยครับ ยังไงมาขอถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของชินจูกุก่อน ตึกคอซิล่าเท่มากๆเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูป แต่สวยดีครับ ผมก็ถ่าย <laughs> เราข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อมาชมอีกหนึ่งแลนด์มาร์คน้องแมว 3D ตรงนี้คนถ่ายรูปเยอะมากเลยครับ เรายืนรอไม่นานนะครับ น้องแมวก็ปรากฏตัว ดูแล้วเพลินตา น่ารักดีครับผม จากนั้นก็ถึงเวลาให้คุณหนูไปเดินช้อปปิ้ง ส่วนผมนั้นเลือกที่เดินเล่นถ่ายรูปในตัวเมืองชินจูกุ ผมชอบมากเลยครับ เป็นอะไรที่บอกไม่ถูก ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลย บวกกับอากาศที่เย็นสบายๆ เดินเพลินมากเลยครับ และอีกอย่างที่ผมชอบคือนั่งมองชาวต่างชาติทำกิจวัตรประจำวันของเขา เป็นอะไรที่แปลกตาต่างจากชีวิตประจำวันของผม สนุกและเพลิดเพลินมากเลยครับ เสียดายมากเลยครับ เราไม่ได้พักโรงแรมที่ชินจูกุ เพราะตอนกลางคืนคึกคักกว่านี้ แสงไฟสวยกว่านี้ มีเวลาช้อปปิ้ง แนะนำเลยนะครับ หาทัวร์ที่นอนในชินจูกุ สนุกกว่านี้แน่นอนเลยครับ ถึงเวลานัดหมายเราเดินทางอีก1ชั่วโมงเข้าที่พักกันครับ ระหว่างทางเราโชคดีมากเลยครับ ได้เห็นเทศกาลประจำปีของศาลเจ้าฮานาโซโนะเป็นเทศกาลสำคัญในย่านชินจูกุโตเกียว ผู้คนในคลิปกำลังแบกเกี้ยวเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลนี้ ถึงแล้วครับ International Resort Hotel อยู่รักกุโจ โรงแรมค่อนข้างใหญ่บรรยากาศสบายๆผ่อนคลาย มีออนเซ็นให้บริการ แถมที่นี่ใกล้สนามบินนาริตะด้วยนะครับ เดินทางแค่ 10 นาทีตอนเช้า มื้อเย็นทัวร์ปล่อยอิสระนะครับ เราจึงเลือกเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันใช้เวลาเดิน 15 นาที
หนูได้อะไรอ่ะ
เอาดาดม
เท่าไหร่
100 เดียว
<laughs>
ไออันนะ
ฝากท้องไว้มื้อเย็นครับ ง่าย
มื้อนี้อิ่มอร่อยไม่ผิดหวัง ราคาน่ารัก 300 บาทไทย
ๆวันที่5ของการเดินทางเป็นไงบ้างพี่หนู
อากาศไม่เย็นเท่าไหร่แล้ว
แล้วทริปนี้เป็นไง
ดี ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
อืม
เที่ยวน้อยไปนิด
อืม
ก็โอเค
คามิโคจิล่ะ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
เค
ทุกอย่างสวยงาม
กลับบ้านแล้วคิดถึงแมว
ถูกต้อง
เรานั่งรถบัสจากโรงแรมมาถึงสนามบินนาริตะแค่ 10 นาที ส่วนมื้อเช้านี้ทางทัวร์จัดเซตอาหารกล่องให้คนละ1ชุด เรามีไฟล์บิน 9 โมงเช้าถึงสนามบินดอนเมืองบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ
หนูอยากกลับบ้าน
คิดถึงแมวเหรอ
คิดถึงแมว
ผมขอสรุปจบทริปตรงนี้เลยนะครับ ทริปนี้สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือคามิโคจิ สวยมากเลยครับ มีโอกาสอยากจะกลับไปอีกสักครั้ง แถมครั้งนี้เราโชคดีครับ อากาศเย็นๆไม่ร้อนเจอฝนน้อยมาก ส่วนฟูจิซังของผมครั้งนี้เมฆเยอะไปหน่อย แต่ก็สวยและยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ น้องไกด์และเพื่อนร่วมทริปน่ารักมากๆ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ที่เสียดายสำหรับทริปนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวน้อยไปหน่อย แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะเดินทางไกลเลยเก็บสถานที่ท่องเที่ยวได้น้อย อีกอย่างโรงแรม 3 คืนที่เราพักขนาดใหญ่ก็จริง แต่ไม่ได้นอนในตัวเมืองเลยอดเดินเล่นตอนกลางคืนเลยครับ แล้วเจอกันใหม่แน่นอนครับ ญี่ปุ่นขอบคุณมากนะครับ